พ่อครัวมาแล้วครับพ่อครัว
มาแล้วครับมาแล้วครับตำบักหุ่งครับ
พ่อครัวหัวปลา พ่อครัวมาแล้วตำบักหุ่งที่ยำไว้แล้วครับนี่
ก็ต้องเอาเผ็ดเนาะบางที
บ่เผ็ดดอก
ว่าแบบ
ทำพอดี
ขึ้นขึ้น
ใส่พริกสองเม็ด
น้ำเยอะ
เมนูเที่ยงครับเมนูเด็ด
ทะเลทะเล
เมนูเด็ดโอ้คัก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 
มากินข้าวกันครับ
บ่ต้องบ่ต้องตำแหลกหลายก็ได้เด้อบักพริกนะ
พอแล้ว
เพราะเรากินแล้วเราก็เอามาล้างเอาไว้ตำใหม่
ดูดเอามา เนี่ยหัวหน้าเราเอามาให้
อืมบักหุ่งมันสิไปอึดไปอยากเด้ ใส่หลายแซ่บหลายแล้วนะ นั่นแหล้ว
เป็นพ่อเราหัวหลกหัวหล่อน
ใส่หลายแซ่บหลายเป็นผงชูรสนี่แหละครับ อันนี้ก็ใส่หลายแซ่บหลายใส่หลายหวานครับเกลือคือน้ำตาลนะ
แต่แต่
บ่ใส่นิดจักหน้อยเพิ่มความหวานไปเปรี้ยวหวานบักนาวอย่าเอากาบมันใส่เด้อมันขมบีบเอาแต่น้ำมัน
มันอ่อนวะ
อืม
อ้าวอุ่นเก่งอ่ะอุ่นแล้ว
บ่ฮู้
หากินลืมครับ กับข้าวหลายอย่างได้ป่ะนี่
อาหารวัดเนาะ
อาหารวัดอาหารวัด
แกงหยัง
นี่ครับ
ปลาแดกจักมื้อแล้วปลาแดกนะ โอ้
ของโปรด
บ่ค่อยหอนเท่าไหร่บ่ครับเป็นของ
นี่ใส่หลายเข้มครับอันนี้
อ๋อ
ใส่ปลาแดกนำ เกลือปลาแดกนำแหน่จักหน่อยโอ้สั่งเอาสั่งเอาแท้หมอนี่เขาสิว่าแน่เนาะ <laughs> โอ้นี่ครับพ่อครัวหัวปลาเฮา ได้อยู่ได้กินกันนำเพิ่นนี่แหละครับ เพิ่นเฮ็ดสู่กิน เอาใส่จานมาแม่หาจานไปใส่เอาแม่น่ะ
จะมาหยิบ แข่งครับ
แข็งว่ามันหัวอั่นพี่หลอก
ไม่ยากอะไรไหมโอ้ยโยโย่
มี บ่มีเห็นสิไปใส่ บ่มีก็เอาน้ำส้มสายชูใส่
เสียเหรอ มีอยู่มีอยู่
ตำแล้วครับตำแล้วตำแล้ว
เป็นอาจารย์มันจะเป็น ฮะอาจารย์แปล
จานแปรจานแปร จานแปรให้ตำบักหุ่ง ตำแล้วโคกขวมลงหันได้เนาะคืออีกคักเนาะ
ห่วย จบได้แล้ว
ใส่บักนาวสามหน่วยครับผมโอ้คักขนาดเลย เห็นไหม อืม เมนูเด็ดครับตอนเที่ยงเที่ยง ที่ตำบักหุ่งครับ แล้วแล้วครับแล้ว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 เพื่อจะได้กินครับผม
แล้วเข้ามา
โอ้เท่ครับบานนี้เท่จวกเลยครับอ๊าดหมดละ แนวหา แนวหาครับ สิได้ตูดได้ครับบานนี้ตูดกินได้ครับบานนี้ ข้างๆนี้ครับ
ตามกัน
พร้อมแล้วครับใส่แล้วหัวหน้าโก
แล้วไปสอบ
โอ้มีหอดแคบหมูครับ แคบหมูต้มไก่แล้วครับ หลายอย่างครับมื้อนี้ นะครับกินแล้วบาวเบน
นาโก้บ่กินบ่
ทำไมเราไปชอบบ่
ตัวนี้กับเชฟเฮาครับ แคบหมูโอ้ยปลากระป๋องตำบักหุ่งทอดปลาแดกหัวเรเดียด นี่ครับแนวแก้มทางหลังคุณโอ้ยบักหลายเลย
เอาลงไป
<laughs> ประมาณนี้นะครับพี่น้อง